เฮ้ย นางมิวมันออกไปไหนของมันเนี่ย ไม่บอกคุณหญิงสักด้วย เนี่ย แกรู้ไหมนางน้ำ
ฉันจะไปรู้ได้ไงพี่แต้ว พี่มิวเขาไม่ได้บอกฉันไว้นี่
แน่ฉันถามหล่อนดีๆนะยะ ก็เห็นว่าสนิทสนมกันก็เห็นว่าเป็นเด็กของนางมิวก็นึกว่าจะรู้
นี่พี่แต้ว มองน้ำสมัยนะ น้ำไม่ใช่เด็กของพี่มิว แล้วน้ำก็ไม่ใช่เด็กของใครทั้งนั้นแหละ คนที่มีบุญคุณกับน้ำที่สุดก็คือคุณหญิงคนเดียว
อย่ามาทำเป็นดัดจริตไปหน่อยเลยกูดูคนออกนะเว้ยเห็นเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยและยังจะทำเป็นมาพูดว่าน้ำไม่ใช่เด็กของพี่มิว กูไม่เชื่อมหรอก
ไม่เชื่อก็เรื่องของมึง กูไม่สน
อีน้ำ ในที่สุดความจริงก็เปิดเผย อยากให้นางมิวมันมาเห็นจริงๆจะได้รู้ว่าอีเนี่ยมันร้ายแค่ไหน
มันหล่อได้ใจจริงๆ
เจ้าใจจ้ะ ใจจ้ะ เจ้าได้ไงมั่ง
แพ้ท้องไงนะบัว
น้ำจากพี่น้อย
Thank you
อุ้ยหน้าตี
จะบ้า
สเปคเรา
เอาเขาอย่างนี้ แกเป็นอะไรอย่างแต้วฮะหน้าบูดเป็นตูดลิงแกเป็นไร
นี่ไม่มีใครสงสัยเลยจริงๆหรอ ว่านางมิวมันออกบ้านตามหลังคุณหญิงไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันไปไหน มันก็ออกไปหากิ๊กนะเซ
นี่นางแต้ว ระวังปากหน่อยพูดอะไรคุณมิวเธอก็เป็นเจ้านายนะแก
ใช่ค่ะ พี่มิวไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย เขาก็แค่ออกไปหาเพื่อนผู้ชาย
เห็นไหม ยังไงมันก็ออกไปหาผู้ชายเลยวะ
น้ำไม่ได้หมายความแบบนั้นนะคะ น้ำบอกว่าพี่มิวเขาก็แค่ออกไปหาเพื่อนที่เป็นผู้ชาย
นางน้ำนี่แกไม่ต้องมาออกรับแทนนางมิวเจ้านายแกเลยเนาะฮะ
เอา
แกนี่มันนกสองหัวจริงๆเลยเมื่อกี้ตอนอยู่ในบ้านแกยังพูดอยู่เลยว่านางมิวไม่ใช่เจ้านายแกแล้วตอนนี้ยังไงมาออกรับแทนมันฮะ
นี่นางแต้ว พอได้ยังฮะแกไม่ทำอะไรเลยเนี่ยวันๆเอาแต่ด่าเจ้านายเนี่ย
ด่าเจ้านายเหรอนี่จะบอกให้นะว่าฉันเนี่ยไม่เคยเห็นว่านางมิวนี่มันเป็นเจ้านายฉันเลยคุณแพนต่างหากที่เป็นเจ้านายฉันไว้รู้ไว้ด้วย
ความคิดแกนี่มัน
ยังไงพูดเสร็จแล้วไปนี่คืออะไรฮะ
นี่พอแล้วนี่นางแต้ว ระวังนะสักวันเถอะนรกจะกินกระบาลแก
โอ้โห
นี่นางบัว
อะไร
เด็กมันทะเลาะกันไปเกี่ยวอะไรกันเองและนรกมันจะกินอีนางแต้วก็เรื่องของมันไปเกี่ยวอะไรกันเองด้วยฮะ
อ๋อ
หุบปากไปเลยนางวัดเก็บปากไว้แตกหน้าหนาวเลยแกเนี่ยแทนที่จะสอนเด็กพูดอะไรก็ไม่รู้
เรื่องของมันทำไมมาแตกตัว
นี่ไงนี่มันจะตายก่อนแก่นี่มันจะไม่แก่ก่อนตายเนี่ยฮะ
แตกแล้วมันจะสวยไหมแตกปะ เอาแตกไปเอาเอาไงเอาว่าไปเลยว่าไป
นั่นดู
อย่าทำให้ฉันเสียใจ ช่วยเข้าใจฉันวันที่ฉันน้อยใจ วันที่ไม่มีเหตุผลก็ขอให้ยอมให้โทษให้ได้อยู่ข้างๆฉัน